สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ 5 ตำนานอารยธรรมลึกลับของอียิปต์โบราณ เริ่มจากอันดับแรก พระนางคลีโอพัตรา นางเป็นผู้ปกครองอียิปต์โบราณที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ซึ่งในความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป เธอคือราชินีผู้ทรงเสน่ห์ที่สุด สามารถตกใจชายหนุ่มได้อยู่หมัด แต่แท้จริงแล้วเสน่ห์ของเธอไม่ใช่รูปร่างหน้าตาที่สวยงาม แต่คือการมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมของเธอ โดยมีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกถึงความจริงเรื่องนี้ ก็คือการพบรูปปั้นส่วนพระเศียรขององค์ราชินีและเหรียญที่มีภาพพระพักตร์ของพระนาง ซึ่งเป็นการค้นพบของนักโบราณคดีรายหนึ่ง มาต่อกันอันดับที่2ความเชื่อเกี่ยวกับความตาย เป็นไงเสียงน่ากลัวไหมชาวอียิปต์โบราณเขามีความเชื่อกันว่า เมื่อคนตายดวงวิญญาณของเราจะจากร่างไปเพียงชั่วครู่ เพื่อไปเจอพระเจ้าในโลกหน้า แล้วกลับมาในวันหนึ่งข้างหน้า ทั้งนี้เมื่อวิญญาณกลับมาแล้ว ก็ต้องมีร่างกายอยู่ และร่างกายที่อาศัยก็ต้องเป็นของเจ้าของคนนั้น ด้วยความเชื่อนี้จึงทำให้เกิดวิธีการดูแลศพ หรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือมัมมี่เพื่อไม่ให้สภาพศพเน่าเปื่อยนั่นเอง เอยโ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 อเค มาต่อกับอันดับที่ 3 การปรากฏตัวของเอเลี่ยน ไม่ใช่ Ben 10 Ultimate Alien นะครับ จริงๆ ถ้าพูดถึงเอเลี่ยนในโลกโซเชียลออนไลน์ พวกเราก็น่าจะเห็นข่าวเกี่ยวกับเอเลี่ยนในบางครั้ง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเอเลี่ยนเคยปรากฏตัวที่อียิปต์สมัยโบราณมาก่อน สิ่งหนึ่งที่ยืนยันในเรื่องนี้ได้ก็คือ ภาพบนฝาผนังในสุสานเมืองกิชา โดยหนึ่งในภาพบนฝาผนังมีการวาดภาพเอเลี่ยนปนอยู่ด้วย แต่ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันดับที่ 4 ที่สุดแห่งการค้นพบ หนึ่งสิ่งที่มีค่าในการค้นพบในประวัติศาสตร์ก็คือ เรือโซล่าหรือเรือของแสงอาทิตย์ที่เชื่อกันว่าจะเป็นพาหะที่นำพาวิญญาณขององค์กษัตริย์ไปหาเทพเจ้าแห่งแสงอาทิตย์บนสวรรค์ได้ เรือโซล่านี้สร้างขึ้นจากไม้มากกว่า 1,200 ชิ้น สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่ 2,500 ปีคริสตศักราช และอาจจะเป็นเพียงเครื่องบูชาพระศพ ไม่ได้นำไปใช้ในการล่องแม่น้ำอย่างใด มาต่อกันที่อันดับสุดท้าย อันดับที่ 5 <laughs> ไม่บอก